Anywhere เอาละ แล้วเราจะดูยังไงว่าเรา stream L อยู่ อ่า Add Steam อ่าพี่เวทพี่เดี๋ยว มันต้องก๊อปอะไรให้พี่ดูยังไงนี่
Steam ไปไหนอะ
ใน YouTube เนี่ย
ก็ลิงก์ข้างบนอ่ะ
อ๋อก๊อปลิงก์ข้างบนให้ไปเลยนะพี่นะ Invert selection <coughs> อ่า
โอเค มันก็จะเด้งอะไรแบบนี้ขึ้นมา
สตรีมมิ่งสดไม่พร้อมใช้งาน
นะครับผมโอเค แล้วก็รอกันสักแป๊บหนึ่งในหน้าตรงนี้นะฮะอันนี้ยังไม่เห็นนะครับ มันจะมีปัญหาอยู่นะครับ อันนี้ผมเคยมีปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับ
อืม
เคยมีปัญหาอยู่หลาย ๆ จุดนะครับ อันนี้เป็นปัญหาที่ 1 ที่ผมเจอนะครับ คือปัญหาที่คือ YouTube มันจะชอบหมุนครับ เวลาแบบทีมก็เล่นอีกแล้วก็หมุน วิธีเช็คว่า bitrate ของคุณนะครับ ควรจะเป็นเท่าไหร่ที่ใช้ในการ stream นะครับ อันนี้ต้องลองไปเขียนคำว่า test internet ดูนะครับ ถ้า เน็ตอัปโหลดของท่านมี 10 เมก หรืออะไร และปัญหาอย่างที่ 2 ครับ ปัญหาอย่างที่ 2 คือ YouTube มันหมุนเนี่ย YouTube มันหมุนแต่สิ่งที่ ในแพทเป็นแบบนี้นะครับ ให้ทุกคนปิด stream ไปเลยนะฮะ แล้วก็ทำการไปกดที่เวลาการตอบสนองจากต่ำมากให้เป็นต่ำนะครับ อันนี้ต้องลองดูนะครับ อันนี้ของผมลองดูแล้ว
ฟอร์ม
ก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับโอเค
ทำไมมันไม่ออกหน้าจอเกม
มาดูปัญหาที่ 2 กันบ้างครับ มาดูปัญหาที่ 2 ที่ คนที่มี CPU ที่ค่อนข้างจะไม่มีคุณภาพเหมือนผมเท่าไหร่นะครับ มาบนหน้าจอให้นะครับ อันอาจจะเป็นแบบ ลองของ Pre ภาพดูนะครับ อันนี้มาตรง Setting แล้วก็ Output นะครับ ลองดูแล้วมันเฟรมลองดู นะครับ แล้วก็ทำการกด Performance Mode ครับ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่มีภาพหน้าจอ preview ทำให้คอมเราแหลก และทำให้คอมเราลื่นขึ้นเองนะครับผมโอเค นี่คือวิธีแก้คร่าวๆที่ผมมาบอกให้นั่นเองนะครับผมโอเคครับ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับ เพื่อนๆจะได้รับความรู้แล้วก็วิธีแก้ปัญหาเบื้องต้นไปนะครับ ก็หากใครมีคำถามมีข้อสงสัยหรืออะไรยังไงนะครับ ลองพิมพ์คอมเมนต์มาด้านล่าง
Windows Must
ได้นะครับ เดี๋ยวถ้าตอบได้ก็จะตอบวิธีแก้ปัญหาหรือมีปัญหาอะไรต่างๆนานา ก็ลองพิมพ์ได้นะครับ หรือใครอยากจะให้มาสอนตรงส่วนอื่น
ทำไมจอ L ผมไม่ขึ้น เออ แปลกไหมพี่
ไปทำไมเล่นก่อน
League of Legends นี่ไง ตั้งแล้ว Fast Test เลย Holo Trans